โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะถ้ากำลังรับชมรายการ Madoka Channel นั่นเอง ตอนนี้ก็พบกับเกม Inazuma Eleven 3 Ogre นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ใน part 24 แล้วเนาะ เฮ้ย <laughs> part นี้น่าจะได้แข่งแล้วล่ะ <coughs> เอาตรงนี้เหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ ตามหาตั้งนาน อือฮึ อือฮึ 4 คนแล้ว มา ดวลกัน4 คนหรือ <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น อ่าฮะ รู้สึกว่ามันจะดวลกันตรงนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้11 คนเลยเหรอ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ เอาหายไปแล้ว เดี๋ยว โอเคครับ มา ดวลกันใช่ไหม <laughs> TP ยังไม่ได้เติมเลย <laughs> โอเค อินาซึมะปะทะโอเกอร์ เจ๋ง เดี๋ยวนะ TP เอาเติมแล้วเหรอ อ่ะ ถ้าเติมแล้วก็เรียบร้อยอ่ะฮะ แล้วคานอนล่ะ เอาคานอนไม่ได้อยู่กับเรา ผมก็นึกว่าคานอนจะมา มาร่วมด้วย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย จัดใหม่แล้ว จัดใหม่แล้ว นี่คือการจัดใหม่แล้ว โอ้โห เอ้ย โดนแย่งแต่ต้นมันก็ไม่ได้สิครับ มานี่ มานี่ อ่ะฮะ อ๋อ โอ้โห ดูมัน ออก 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 ขอร้อง ออก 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 โอ้ ไม่ออก เฮ้ย มีหลบด้วย ไอ้นี่ เอา เฮ้อ โอเค อ่าฮะ เรียบร้อย อ่าฮะ ได้ดิ เยี่ยม โอเค อ่าฮะ เกือบไม่รอดซะแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ โกอิจิ ฮิโรโตะ ไอหมอนี่มันสกัดไว้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวยิงซ้ำ มา <laughs> อ่าฮะ อะไรอะ ถ้าอะไรอะ โอ้ โอ้ โอ้เห็นไหมไม่ผ่านเพราะไอ้หมอนี่เห็นไหม มันขี้โกง เฮ้ เลเซอร์เหรอ อ๋อ ไอ้หมอนี่ ไม่เข้าเฉย เออ อ่ะฮะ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  อ่ะฮะ โอ้ เฮ้ยใครไปปรับระดับ hard เนี่ย <laughs> เออ เอาเข้าไป มา ใช้ให้หมดเลยถ้า ใช้ให้หมด <laughs> ใช้ให้หมดเลย ไม่ต้องกลัว ล่อให้มันใช้ท่าหมดครับ อ่ะฮะ อ่ะ อ๋อ ไม่เหลือ โอ้ยตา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 ยยังไงดียังไงดี อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ <laughs> เข้าอยู่แล้วเอ้ยรับด้วยมือเปล่าก็ได้ แย่ อ่ะฮะ หมดหลอดแล้วยัง จ๋ออ่ะฮะ เฮ้ยชนคานโอ้ยเจ๋ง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  เออ อ่ะฮะ อ่ะฮะอีหนูใช้เร็ว เยี่ยม โอ้โหหมดเลยหมดหลอดเลย อ๋อฮะ เตะโดงเตะโดง เตะ เตะ โอ้ยเทคนิคทำไม่ตาย เอาหลุมทรายก็ได้ เยี่ยม โอเค อ๋ออ๋ออ๋อใครจะได้เตะ เออ ฮิโรโตะเอ้า จะเตะให้ไอเนี่ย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  เฮ้ย อ่ะใช้เดิม หลุมทรายดูดไปเลยมา มีอะไรงัดมาให้หมดตอนนี้ อ่ะฮะอ่ะฮะ เอา นี่ไง Demon Cutter โอเค 0-0 ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเยี่ยมโอเค อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่าฮะ อ่ะ ทำไงดีวะทำไงดีวะทำไงดีวะอ้าว เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย อ่ะ แย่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 มันเก่งเกิน อะไรอะเทคนิคเหรอใช้เทคนิคตอนนี้ได้นะ เอา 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 เอาออกเฉยเลย ออกไหมนั่นอะ <laughs> ออกไหม ออกนะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะ อ่ะ อัคคีสลาตัน ไอตัวนี้มันก็ขวางอีกโอ้ยแย่ มาสิหยุดได้หยุดเลย เฮ้ย ไม่ใช่อัคคีสลาตันแล้ว เห็นไหม เออ อ่ะฮะ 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 เออ มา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 หยุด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 ดู เข้าดิเข้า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 ไม่เข้า แต่ไอตัวนั้นมันหมดละ TP มันหมดแล้วขอเบรกแป๊บ มาอ่ะฮะ เฮ้ย โกเอนจิโกเอนจิเอาไงโกเอนจิ แย่งสิโกเอนจิบอก <laughs> แย่ง ไม่แย่งก็ไม่ได้ ไหนปัดฝุ่นใส่เลย เหลือ54แล้วโอ้ยแย่ เฮ้ <laughs> เข้าไปแล้วอีกแล้ว เฮ้ยมา ปั๊บ อ่ะฮะปั๊บ โอเค จ้อไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เด็ดขาด อ่ะฮะ เวลานี้ก็นับช้าจังเลยนะเนี่ย อ่าฮะ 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 เฮ้ยมันนับช้ามาก อ่ะ เฮ้ย26อ่าฮะอ่าฮะอันเนี้ย มา27 <laughs> เมื่อไหร่จะ30ครับ28โอเค เฮ้ย มา โจ เข้าได้ก็เข้าดีเนาะ ไอ้ลูกแบบนี้ <laughs> ปัดได้ง่ายมาก โอเคหมดแล้วชนะแล้ว เยี่ยม โอเค คือตามจริงมันกินเวลาไป58นาทีเลยฮะเล่นด่านนี้ <laughs> โอเค โอ้โห part นี้ขอมาสั้นๆแล้วกัน <laughs> ไม่เอายาว ชนะ Ogre ได้ก็อืดขึ้นคอแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ไปแล้วเข้าไปแล้ว โอเค อ่าฮะ อ๋อ แล้วคือจะได้แข่งแล้วใช่ไหมเนี่ย อีก2รอบสุดท้ายเนี่ย เฮ้ย โคตรลำบากเลยชนะ Ogre แย่ เป็นอย่างนี้โคตรแย่เลย ถ้ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยโอ้โหไม่เอาละเหนื่อยละ <laughs> เออ โอเคครับยังไง part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะโอ้ยสั้นไปไหมเนี่ยโอเคเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย